โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม World of Tanks ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู skill ของ คนขับกันครับนะฮะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง skill Sixth Sense ครับ เป็น skill สมบัติที่หกนะเป็น skill ช่วยชีวิตทำให้คุณรอดตายได้ในการรบครับ มาดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงฮะอันดับแรกครับ เมื่อคนขับเราตรงนี้นะฮะ เล่นจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันให้อัพ skill นะครับ สามารถจะอัพ skill ได้ปั๊บค่าความชำนาญเพิ่มขึ้น กดไปที่แฟ้มครับ แล้วก็จะมีให้ skill ให้อัพครับนะฮะนี่ครับคือ skill ตรงนี้ที่เราจะอัพในวันนี้นะครับคือ skill สมบัติที่หกครับเป็น skill ของผู้บังคับการเท่านั้นครับที่จะสามารถเรียนได้ฮะ skill นี้ครับเมื่อเรียนแล้วปั๊บเราต้องมาฝึกนะครับแต่ปกติเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะถ้าเกิดครบร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บจะเป็น skill สมบูรณ์แบบนี้ครับและก็ความสามารถถึงจะใช้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเรียนไม่ครบนะตัวอย่างเช่นตัวนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ สมมุติอย่างอย่างตัวนี้ฮะ อ่ะเรียน Sixth Sense เหมือนกันแต่ว่าเรียนยังไม่ครบครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ skill มันก็จะใช้ไม่ได้ฮะมันต้องเรียนให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วความสามารถของ skill นี้มันถึงจะแสดงผลครับซึ่งความสามารถเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมฮะเราเข้าไปลองกันดีกว่าครับ นะอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้นี่ฮะมันเป็นเกมสงครามนะเพราะฉะนั้นการมองเห็นตำแหน่งนะครับอ่ามันจะค่อนข้าง ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่สมจริงสมจังครับการสื่อสารเนี่ยจะใช้ระบบวิทยุฮะอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า skill Sixth Sense เนี่ยนะถ้าเกิดมีไว้นะครับสมมุติถ้าเกิดว่าเราโดนตรวจจับหรือว่าคู่ต่อสู้เจอเรานะครับมันจะมีไฟติดขึ้นมาครับทำให้ เรารู้ว่าเนี่ยฮะเราโดนฝั่งตรงข้ามเห็นแล้วนะครับว่าอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะฮะเป็นต้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเจออย่างนี้ไฟติดปั๊บเห็นไหมจะมีไฟติดขึ้นมาที่เราทำให้เรารู้ว่าคู่ต่อสู้เห็นเราครับนะเพราะฉะนั้นเราต้อง หลบครับอย่าอยู่ที่เดิมครับนะแล้วคู่ต่อสู้ก็จะมองไม่เห็นเรานะครับนี่ฮะเป็น skill ที่ช่วยได้นะฮะบางทีเราทะเลอะทะล่าเข้าไปเราไม่รู้ไงว่าคู่ต่อสู้เห็นเราไหมอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่พอมี skill นี้ Sixth Sense ครับมันจะสามารถทำให้เรารู้ว่าคู่ต่อสู้เห็นเราแล้วนะต้องหนีไปนะครับอย่างนี้ฮะอืม สาเหตุที่คู่ต่อสู้เห็นเรานะครับก็เพราะว่ามีตัวมา scout ฮะนี่ฮะมีตัวมา spot ตัวแถวนี้นะครับมีรถถังวิ่งมาตรวจจับครับให้เพื่อนเห็นเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูฮะ อย่างตรงนี้ระยะนี่น่าจะไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นนะพอถ้าเกิดไฟติดปั๊บเนี่ยแสดงว่ามันเห็นแล้วนะครับผม เนี่ยพออยู่ในระยะปั๊บไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับนะ skill นี้ครับถ้าเนี่ยติดปั๊บแสดงว่าคู่ต่อสู้เห็นเราเราจะโชว์ใน minimap แล้วนะฮะแล้วเขาก็จะเห็นเราครับนะฮะ ก็ skill นี้นี่สามารถช่วยให้เราโอ้ไม่ทันนะช่วยให้เรากันตายได้บางทีเราเจอไงฮะอย่างเงี้ยครับโดนยิงมาปั๊บแล้วก็หาพื้นที่แล้วก็หลบไปครับอืมตรงนี้เห็นไม่ได้นะ นี่ฮะเป็นอีกหนึ่ง skill ครับที่สมควรจะอัพครับไม่ว่าจะเป็นรถถังหนักรถถังเบาหรือว่า รถถังกลางนะฮะมันเป็น skill ที่สำคัญอีก skill หนึ่งครับสามารถจะทำให้เรารอดชีวิตได้ในการสงครามฮะ โอเคครับก็อย่าลืมนะฮะสามารถจะไปเรียนก็ได้สำหรับใครที่เรียนไปแล้วหรือเรียน skill อื่นครับในเกมนี้มันสามารถจะรีได้นะแล้วก็รีมาเรียน skill นี้ได้ฮะนะแต่ปกติเนี่ยเขาจะเรียน skill อื่นกันก่อนนะครับนะแล้วค่อยมาพอเต็มร้อยเนี่ยถึงจะมาเรียนแล้วก็เรียน skill นี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอัพไม่ถึงร้อย skill มันจะไม่แสดงผลนะครับนะต้องอัพให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะโอเคฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill รอดชีวิตเนี่ยเนี่ยไฟติดอีกแล้วนะฮะ นี่ครับแสดงว่าเขาเห็นเราแล้วเราก็จะโชว์ใน minimap ครับให้เราออกจากพื้นที่นะแล้วมันก็จะ หายไปในจาก minimap นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ยสำหรับวันนี้เราก็จบแล้วนะฮะแล้วพบกันใหม่ครับนะฮะโอกาสหน้าฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า